พ่อจ๋า ถ้าพ่อทิ้งหนูไป แล้วหนูจะอยู่ยังไง
พ่อขอโทษนะที่ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้หนูเลย
ทิ้งไว้แล้วค่ะ เมื่อจากไปอย่างกระทันหันที่ดินสปกก็จะส่งต่อสู่ทายาทเพียงทายาทติดต่อที่สปกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อแจ้งคำร้องขอรับมรดกสิทธิ์หรือยื่นคำร้องออนไลน์ผ่าน www.aero.go.th ภายใน 1 ปี เพียงแค่นี้ก็ได้รับมรดกที่ดินจากสปกแล้วค่ะ หรือสอบถามสายด่วนที่สปก1764
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
กลับมาในช่วงนี้ช่วงเกษตรช็อตเด็ดครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปยังพื้นที่สปกไปชมสินค้าดี ไอเดียเด็ด สร้างรายได้สร้างอาชีพสู่รุ่นลูกต่อรุ่นหลานรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมมนัสยั่งยืนครับ เป็นเกษตรกรอยู่ในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินนครนายกครับสวนนี้ผมตั้งชื่อเป็นว่าสวนที่นี่สบายดีฟาร์มครับ ก็คือจะทำเกี่ยวกับพวกของการเกษตรผสมผสานครับ มีอนาคตก็คือจะมีพวกเลี้ยงสัตว์ อยู่ในแปลงนี้ทั้งหมดครับ โครงการก็คือจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่ได้ที่ปฏิรูปได้ศึกษาและได้เป็นแนวคิด ในการลงมือทำให้เกิดประโยชน์ในที่ดินสปกครับ
มารู้จักกับเกษตรกรคนเก่งพี่มนัสยั่งยืน ผู้ที่สามารถเพิ่มมูลค่าของโฉนด เพื่อการเกษตร อยู่ที่ตำบลดอนยออำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นับเป็นความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง หลังจากได้รับการจัดสรรในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครนายก
เดิมเลยผมเป็นเกษตรกรเลี้ยงปลาครับ แล้วก็ได้รับข่าวสารจากเพื่อนบ้าน มีการลงขอที่ดินสปกให้กับผู้ที่ไม่มีที่ทำกินครับ ผมก็เลยเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับโอกาสไปลง และเป็นผู้โชคดีที่จับฉลากมาแล้วก็มาได้ที่แปลงตรงนี้ครับ เรามีการได้รับพื้นที่ที่สปกนี้มาจากการจัดสรรของภาครัฐนะครับ ก็คือผ่านกระบวนการ จนผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้จับฉลากและได้ที่แปลงนี้ ในจำนวนเนื้อที่2ไร่2งานเพื่อมาทำการเกษตรครับจากการได้พื้นที่แปลงนี้มาผมก็มีการปรับ การปลูกต้นไม้ในพื้นที่ดินแห่งนี้แต่ประสบปัญหาในเรื่องของการดินเปรี้ยวผมก็มาปรับ เปลี่ยนครับก็คือมาเดิมเลยมาทำนาพอทำนาปุ๊บมาคิดว่าเราต้องทำทุกรอบพอหมดปุ๊บพอเก็บผลผลิตไปก็ต้องทำใหม่ก็คือทำอย่างนี้ไปจนแบบตลอดไปก็คือผมมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ก็คือทำเป็นเกษตรผสมผสานก็คือทำสวนด้วยครับก็คือเพื่อจะ ไม้หนึ่งไม้ใดที่ไม่มีผลผลิตไม้อื่นก็ยังทดแทนได้ครับ แล้วก็เราก็มีการเลี้ยงสัตว์ของเราเองเราก็เอามูลสัตว์นั้นมาปรับใช้ในพื้นที่แปลงของเราเองเมื่อปรับโครงสร้างดินได้เราก็นำต้นไม้มาปลูกครับจนแบบประสบความสำเร็จก็คือต้นไม้ไม่ตายครับ การทำสวนนี้คือ1ทำให้เราลดต้นทุนในด้านของการซื้อของอุปโภคบริโภคก็คือด้านเราจะมีข่าตะไคร้ของเราเองอยู่ในสวนเมื่อเรามาสวนเราก็จะเก็บข่าตะไคร้กลับบ้านครับไปกินนะครับแล้วก็เราก็จะมีชะอมนะครับปลูกระหว่างแนวเขตนะครับเป็นแนวเขตด้วยแล้วก็เป็น ไว้สำหรับผลิตอาหารในครัวเรือนเราแล้วก็เป็นพวกไม้ผลเราก็คือจะมีพวกกล้วยแล้วก็มะม่วงนะครับแล้วก็เป็นพวก มันเบอรี่แล้วก็มี มะเฟืองครับ ผมมีความภาคภูมิใจนะครับที่สบก 4-01 คได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นโฉนดเพื่อการเกษตรให้กับเกษตรกร 1ทำให้เกษตรกรนี้มีความภาคภูมิใจแล้วก็มี เหมือนว่าเป็นขวัญกำลังใจว่าที่แปลงเนี่ยจะตกให้กับลูกหลานเราได้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นคนอื่นได้เพราะว่าในเมื่อเราได้ โฉนดแปลงนี้มาเขียนไว้ว่าเพื่อการเกษตรและมีสิทธิ์ ตกทอดถึงลูกหลานครับก็ทำให้เราเนี่ยมีเหมือนว่ามีขวัญกำลังใจในการทำการเกษตรในพื้นที่แปลงนี้ครับแล้วก็ถ้าเราไม่มีเงินทุนเราก็สามารถที่จะไปหาหน่วยงานหรือว่าธนาคารที่เข้าร่วมโครงการกับเราได้เพื่อเอาทุนนั้นมาทำการเกษตรที่อย่างยั่งยืนได้ครับก่อนอื่นเลยผมก็มีความภาคภูมิใจและต้องขอขอบคุณสบก.ทำให้ชีวิตของเกษตรกรเนี่ย ก็คือมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็คือมีที่ดินทำกินมีที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ เหมือน ชายเร่ร่อน เกิดมาจน เกษียณอายุบางทีไม่มีที่นะครับ แต่มีความโชคดีที่ว่า มาเป็นเกษตรและได้จัดสรรจากสปก.ทำให้เขามีที่ดินนะครับแล้วก็มีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้นครับ
ต้นทุนชีวิตไม่ใช่อุปสรรคของการสร้างรายได้ หากขยันและอดทน ดังเช่นพี่มนัส การทำเกษตรก็ไม่ใช่เรื่องยาก หากต้องทำด้วยใจรัก เรียนรู้และพัฒนาขยายและต่อยอด และสร้างความยั่งยืน เพราะความสำเร็จนี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้เพียงเพราะวันเดียว
โอ้โห คุณผู้ชมครับ การได้รับการสนับสนุนจากสปกทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานมีที่ดินทำกิน สร้างอาชีพสร้างรายได้ เรียกว่าเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆครับ ช่วงนี้พักสักครู่ครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมากับเกษตรกรยิ้มครับ